รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนปีพุทธศักราช 2523 ลำแซะอาจเป็นเพียงชื่อหนึ่งของต้นน้ำลำสาขาหนึ่งในหลายสิบสายที่ไหลมารวมเป็นน้ำมูล บนที่ราบบริเวณลำสามง่าม ในเขตอำเภอคอนบุรีของจังหวัดนครราชสีมาเท่านั้น กระทั่งในปีพุทธศักราช 2540 เมื่อเขื่อนลำแซะสร้างแล้วเสร็จ ชื่อของลำแซะจะได้ปรากฏอยู่ในที่หมายชุมปลาแห่งใหม่ ที่เหล่าพรานเบ็ดจากทุกสารทิศ ใช้เป็นที่นัดพบของผู้นิยมใช้ชีวิตกลางแจ้ง อยู่ท่ามกลางธรรมชาติในป่าดง เขื่อนลำแซะเป็นเขื่อนดิน
ถ้าไม่เหนื่อยเนี่ยมันจะไม่สวยหรอก
ที่สร้างขึ้นในแอ่งยุบ ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยหุบเขาเล็กๆรอบด้าน บนพื้นที่ว่างด้านเหนือของอุทยานแห่งชาติทับลาน
ยิ่งเดินเหนื่อยมากๆนี่จะสวยไป 3-4เท่าเลย
ซึ่งครอบคลุมท้องที่ในอำเภอคอนบุรี
นี่จะเจอตัวเลี้ยงผาอย่างสวยเนี่ยเนาะกระโดด
ตัวเขื่อนลำแซะ ถูกสร้างอยู่บนพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า 231 เมตร ทะเลสาบเล็กๆแห่งนี้จึงเป็นที่อาศัยของปลาป่าจากขุนเขาจำนวนมาก ในช่วงฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ความชุ่มชื้นจากทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะถูกกระแสลมพัดพามาที่บริเวณป่าเหนือเขื่อน ทำให้พื้นที่รับน้ำฝนบนเทือกเขาพนมดงรัก มีปริมาณน้ำฝนตกลงในพื้นที่มากกว่า 1,070 มิลลิเมตร และจะเป็นเวลาที่เขื่อนลำแซะเริ่มทำหน้าที่เก็บกักน้ำได้อย่างสมบูรณ์ แม้เขื่อนลำแซะจะเป็นเพียงเขื่อนดินขนาดเล็ก ที่สามารถรับปริมาณน้ำได้สูงสุดเพียง 275 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่เขื่อนลำแซะก็ได้ให้ประโยชน์อย่างมากมายต่อผู้คนในชุมชนมาบกราด ในฐานะแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของนักนิยมไพร ทริปนี้จากสิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ ทีมงานส่องโลกขอนำท่านผู้ชมเดินทางมาเที่ยวบ้านมาบกราดโฮมสเตย์ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในตำบลโคกกระชายอำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมา โปรดติดตามชมในช่วงต่อไป สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาเที่ยวบ้านมาบกราดโฮมสเตย์ ตัวอย่างด้านวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของตำบลโคกกระชายอำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมา สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
รักพ่อใช้พลังงานอย่างพอเพียง กระทรวงพลังงาน
เออ หมูป่า กวางเก้งมีหมดเลยเนี่ย
ลุ่มน้ำมูลเป็นลุ่มน้ำสำคัญทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย มีพื้นที่ในเขตลุ่มน้ำมากถึง 69,700 ตารางกิโลเมตร คิดเป็น13%ของพื้นที่ทั้งประเทศ แหล่งน้ำที่ไหลลงสู่ลุ่มน้ำมูลทั้งหมดมาจากปริมาณน้ำฝน ซึ่งตกลงในพื้นที่รับน้ำของเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งมีปริมาณเฉลี่ยต่อปีวัดได้ตั้งแต่ 1,000 ถึง 1,800 มิลลิเมตรในช่วงฤดูมรสุม แต่ตรงปลายทางปริมาณน้ำเหล่านี้ได้ไหลผ่านลงสู่แม่น้ำโขงโดยเสียเปล่าไปมากกว่า 16,655 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีด้วยเช่นกัน ปัจจุบันจึงมีการพัฒนาแหล่งเก็บน้ำโดยมีการสร้างเขื่อนเก็บน้ำในที่ต่างๆไว้ถึง 9 โครงการ ซึ่งทุกโครงการก็ได้มีการพัฒนาให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด กับชุมชนลุ่มน้ำมูลในทุกๆด้านอีกด้วย คุณประกอบสายกระโทกประธานชุมชนโฮมสเตย์บ้านมาบกราดที่เราไปพักครั้งนี้เล่าให้เราฟังว่า แต่ก่อนคนในตำบลโคกกระชายเคยมีความรู้สึกว่าอยู่ไกลจากความเจริญมาก เพราะแต่ก่อนนี้ บ้านมาบกราดเคยขึ้นอยู่กับอำเภอโชคชัย เวลามีธุระกับทางการต้องเสียเวลาเดินทางไกลโข ภายหลังเมื่อคอนบุรีแยกตัวมาตั้งเป็นอำเภอแล้ว โคกกระชายจึงได้เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอคอนบุรี ทุกวันนี้ชาวบ้านได้รับความสะดวกมากขึ้น ประธานชุมชนโฮมสเตย์คนเดิมยังเล่าต่อไปว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่ใช้เป็นภาษาถิ่นโคราชสื่อสารกับคนแปลกถิ่นที่มาเยือน สมัยก่อนยังไม่เป็นไรเพราะผู้คนยังมาเที่ยวหมู่บ้านนี้กันไม่มาก แต่พอเขื่อนลำแซะเริ่มปริ่มน้ำผู้คนก็เริ่มมาหาเรา ทำให้เรื่องราวเก่าๆในชุมชนที่เคยหลงลืมไป ได้กลับมารื้อฟื้นขึ้นอีกครั้ง มงเมลเป็นชื่อเรียกของการแสดงชุดนี้ และยังเป็นชื่อเรียกชนเผ่ามงเมลในภาษาถิ่น ซึ่งมีนักภาษาศาสตร์บางคนได้มาศึกษาและพบว่า มงเมลคือกลุ่มชาติพันธุ์ที่เหล่านักวิชาการรู้จักกันในชื่อของชาวบนหรือชาวดง ในหมู่บ้านมาบกราดยังมีผู้เฒ่าที่พูดภาษามงเมลของชาวบนได้อยู่ 4-5 คน เท่าที่ตามตัวมาได้ตอนนี้ เพื่อมาสาธิตการขับเพลงภาษามงเมลให้เราฟังกัน คือยายโรมยายทิกยายหวยนางบ่ายนางสีไพร ทั้งหมดยังใช้ภาษามงเมลเป็นปกติในชีวิตประจำวัน บางครั้งชาวมงเมลก็เรียกตัวเองว่าเนียกุลซึ่งหมายถึงคนภูเขา 90 ปีก่อนเคยมีบันทึกของนักสำรวจแร่ชาวยุโรปเดินทางไปพบชาวบนที่อำเภอปักธงชัย บันทึกนั้นเขียนไว้ว่า
ก็เป็นลูกสะบนหมดคือกันเนี่ย
ชาวบนหรือชาวดง
คันนี้ก็เขาไม่จำไม่ได้
มาตั้งหลักแหล่งอยู่บนที่ราบสูงโคราชเมื่อ
เขาไม่ได้เรียนภาษาสะบนอย่างนี้แต่ว่า
200 ปีที่แล้ว คนป่าเหล่านี้หาเลี้ยงชีพด้วยการล่าสัตว์หาของป่าและเพาะปลูกในพื้นที่เล็กๆวิธีเพาะปลูกของชาวบนจะทำตามไหล่เขา เมื่อจะปลูกข้าวก็จะปลูกด้วยการขุดหลุมหยอด ส่วนตอนเก็บเกี่ยวชาวบนจะใช้มือรูดเมล็ดออกจากรวงแทนการเกี่ยวข้าวด้วยเคียว เมื่อพื้นดินเริ่มทรุดโทรมชาวบนจะอพยพย้ายถิ่นต่อไป ซึ่งต่อมาจะได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านมาบกราดในปัจจุบัน การละเล่นของชาวบนนอกเหนือจากการเป่าใบไม้ให้เป็นเสียงดนตรีได้แล้ว บางครั้งการเป่าใบไม้ก็ใช้เป็นสัญญาณเรียกสัตว์ป่าหรือเรียกหากันในหมู่ชาวบนด้วยกัน การเล่นเพลงพื้นบ้านซึ่งเรียกว่ามงเมลหรือกระแจะหรือปะเรเรที่กำลังแสดงอยู่ขณะนี้ เป็นเพลงที่ร้องด้วยภาษามงเมลหรือภาษาชาวบนแบบดั้งเดิม ซึ่งคนที่ไม่รู้ภาษามงเมลจะฟังไม่เข้าใจ การร้องรำเนื้อร้องที่แต่งขึ้นมา จะเป็นการร้องแบบโต้ตอบไปมาระหว่างชายกับหญิงเป็นส่วนใหญ่ ในยุคนี้ผู้ชายในหมู่บ้านไม่มีใครสามารถพูดภาษามงเมลได้ จึงต้องปล่อยให้ฝ่ายหญิงว่าเพลงไป เครื่องดนตรีที่ใช้จะมีโทนตีเป็นจังหวะ หนุนให้เนื้อหาน่าฟังยิ่งขึ้น เนื้อร้องที่ใช้ในการเล่น แต่ก่อนจะเป็นการเกี้ยวพาราสี โดยใช้ธรรมชาติแวดล้อมมาเป็นโวหารเปรียบเปรยให้เข้ากับทำนอง หากท่านผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวบ้านมาบกราดโฮมสเตย์ ขออย่าได้พลาดโอกาสฟังเพลงมงเมลของชาวบน เพราะภาษาชาวดงเช่นนี้ ผู้รู้ท่านบอกว่า แต่ก่อนเคยเป็นภาษาที่ชาวบ้านในสมัยอาณาจักรทวารวดีเคยใช้ในชีวิตประจำวัน
จะดากแปลว่ากินน้ำ จะตำรวย แปลว่ากิน ส้ม
แล้วเวลา ทักทายเจอกัน คุยไงครับทักทาย
ทักทายกันเถอะแม่นว่า มาจากไหนก็ไอโน มาแต่ไหน
แก่งคอนบุรีต้นน้ำมูล เป็นชื่อผืนป่าส่วนหนึ่งในอุทยานแห่งชาติทับลาน พื้นที่บริเวณนี้ตั้งอยู่ใกล้เขื่อนลำแซะในเขตอำเภอคอนบุรี ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของลำน้ำสามสายที่เรียกกันว่าสามง่าม คือต้นน้ำมูล แหล่งกำเนิดของแก่งน้ำโตน น้ำตกวังถ้ำ น้ำตกวังมะนาว หลังจากนั้นสายน้ำมูลจะไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำที่เขื่อนมูลบน ซึ่งมีหาดจอมทองเป็นแหล่งดูนกหายากในเมืองไทย ลำน้ำที่สองของลำสามง่าม คือต้นน้ำลำแซะ แหล่งกำเนิดของวังไผ่ วังยาว ซับเป็ด วังแปะ วังไซ วังเต่า วังวน จากนั้นลำน้ำแซะก็จะไหลลงไปเก็บในอ่างเก็บน้ำที่เขื่อนลำแซะ เพื่อใช้ประโยชน์ด้านการชลประทานต่อไป ลำน้ำสุดท้ายสายที่3คือต้นลำมาด สายน้ำเส้นนี้ไม่ทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เป็นลำน้ำที่ไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำมาดโดยตรง บ้านมาบกราดจึงเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่บนศูนย์กลางทางเดินของสายน้ำ และเป็นหมู่บ้านที่สร้างอยู่ริมขอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำแซะ ซึ่ง10 ปีที่แล้วที่นี่เคยเป็นแดนกันดารที่ราบเชิงเขาซึ่งมีสภาพดินเป็นกรวดหินไม่เหมาะต่อการเพาะปลูก เนื่องจากหน้าดินจะถูกชะล้างอยู่เสมอเมื่อฝนตกใหญ่ ชาวบ้านมาบกราดแต่ก่อนเคยหาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกพืชไร่ แต่ผลผลิตไม่สู้ดีนัก จึงทำให้ชีวิตไม่มั่นคง แต่ด้วยเหตุผลว่าพื้นที่ในตำบลโคกกระชายเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำแซะ เมื่อได้มีการสร้างเขื่อนดินไว้เก็บกักน้ำสำเร็จ
ใกล้ๆกันไปเรื่อย5 6 7 8
ทิ้งระยะไว้เพียง10 ปี ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ก็ได้กลับคืนสู่โคกกระชายอีกครั้ง
ครับอย่างจุดเลขที่ออกอยู่ในหนังสือหรือว่านะครับในเว็บนี่ก็จุดที่หนึ่งมี บ่อหินซึ่งถึงเดือนถึงปีเนี่ยน้ำจะใสสะอาดมากแล้วก็คนชาวบ้านก็ ไปตักมาดื่มมากินนะครับเวลาออกไป เก็บพริกบ้าง เก็บพริกปลูกข้าวโพดหรือว่าทำไร่ทำสวนเนี่ยชาวบ้านมักจะก่อก็น้ำบ่อหินจุดที่หนึ่ง ครับ แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆก็จะมาถึง จุดที่2 3นี่ก็เขาเรียกว่าผาแดง ผาแดงซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่บนผาแดงผาแดงนี่มีต้นจันผาขนาดยักษ์ก็ว่าได้นะครับประมาณ500 ถึง 600 ปี ป่าเป็นป่าที่สมบูรณ์ซึ่งไม่มีใครเคยมาตัดมากวนเพราะว่าทาง ชาวบ้านแล้วก็ผู้นำพร้อมกับทางป่าไม้นะครับเราจะหวงเอาไว้อยู่ประจำเพื่ออยากให้นักท่องเที่ยวที่มา ปีนผาหรือว่ามาชมหน้าผาแดง ในผาแดงนี่มีมันก็สมบูรณ์อย่างที่ผมพูดมีทั้งตัวเลี้ยงผาก็ยังมี นะครับโดยที่จะขึ้นไปอีกนิดนี่ก็คงจะเจอ เขาเรียกว่ามูลผาถ้าภาษาโคราชก็ขี่เรียงผาเนี่ยนะครับ <laughs> ขี่เรียงผา ในถ้าเราไปอีกถึง4 5นี่ก็จะเป็นแก่งวังเต่า นะวัง วนวังไซสะเป็ดวังยาวแก่งนี่ยาวมากใช้เวลาเดินทางก็เป็นวันถึง2 วันถ้าผู้ที่ชำนาญหน่อยก็คงจะวันหนึ่ง นะครับคงวันหนึ่งโอเคจบ
วันหนึ่งคงจะโอเคแต่ถ้าคนที่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ก็คงจะใช้เวลาถึง2 วัน อาจจะพัก1 คืน ในสถานที่ท่องเที่ยวแก่งน้ำใส สะอาด นะครับน้ำใสสะอาดมองเห็นตัวปลา ในช่วงเดือน 11 12
ก็คงจะเห็นปลาเยอะแยะ ซึ่ง บางท่านยังไม่เคยเห็นเลยว่าปลาขึ้นแก่งเนี่ยขึ้นยังไงผมอยากให้มาดูที่บ้านมาบกาดโฮมสเตย์นะฮะ
วันนี้ต้นน้ำลำแซะได้กลายเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำจำนวนมาก พื้นที่เก็บน้ำของเขื่อนลำแซะทำให้ชาวบ้านมาบกราดทุกครัวเรือนได้มีอาชีพใหม่ของตนเองในวันหยุด นอกจากการจับสัตว์น้ำหาปลาทำการประมงพื้นบ้านแล้ว ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ชาวบ้านมาบกราดทั้งชายหญิงต่างไม่ว่างมือ เพราะแต่ละคนล้วนมีหน้าที่เป็นคนครัวช่วยทำอาหาร เป็นแม่บ้านคอยดูแลจัดที่พักและคนเรือจ้าง นำเรือออกไปเที่ยวต้นน้ำลำแซะ พาคนไปเที่ยวหาแหล่งตกปลาหรือเป็นคนนำทาง พานักท่องเที่ยวเดินป่าไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่จัดไว้ การบริหารจัดการต้นทุนทางสังคมของชุมชนบ้านมาบกราด เกิดจากการที่ผู้นำชุมชนได้เข้าอบรมโฮมสเตย์มาตรฐานไทย ที่จัดขึ้นโดยศูนย์การท่องเที่ยวกีฬาและนันทนาการจังหวัดนครราชสีมาเมื่อหลายปีที่ผ่านมา และทำให้แกนนำชุมชนมีความคิดริเริ่ม จะตั้งกลุ่มโฮมสเตย์ร่วมกับสมาชิกของชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์ว่าการทำโฮมสเตย์ของชุมชนนั้นให้ถือเป็นการส่งเสริมกิจการท่องเที่ยวในชุมชน ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนในช่วงวันหยุด เป็นการเพิ่มความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างถิ่น เพื่อใช้บริการนำเที่ยวภายในหมู่บ้าน เพราะการท่องเที่ยวที่จัดขึ้นนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ ทั้งด้านวัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม รวมถึงเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างชาวบ้านและแขกต่างเมือง ให้ได้มีโอกาสทดลองสัมผัสวิถีชีวิตแบบคนในท้องถิ่นชนบท โดยแกนนำในชุมชนบ้านมาบกราดได้มีการบริหารจัดการอย่างเห็นผล จนสามารถผลักดันให้กิจการท่องเที่ยวในพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำแซะ มีการต่อเนื่องไปถึงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ยากอีก ถ้าจะเดินไปลงมาลุกนั่นดีกว่า
เพื่อส่งเสริมความยั่งยืนในแหล่งท่องเที่ยว โดยการเป็นอาสาสมัครช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติให้สมบูรณ์ตลอดไป
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่ว จากหัวถึงปลายและตีน